สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแพรวและ IT for Life ค่ะ ที่แพรวเห็นทางด้านหลังตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นแผนที่จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ เพราะว่านะจะต้องมีบ้านแพรวอยู่ในนั้นแน่เลย ไปตามหากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ จากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้พาไปดูโซนที่มีการจัดแสดงในส่วนของ คิว อาร์ Code ไปแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนค่ะที่มี คิว อาร์ Code ด้วยเหมือนกันนั่นคือทางฝั่งดาวเทียม
ครับ
ที ออส นั่นเองค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าถึงในเรื่องราวของในส่วนนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับก็เช่นเดียวกันนะคือที่ดาวเทียมทีออนนะซึ่งเราจะมี คิว อาร์ Code นะอยู่ทางด้าน
ค่ะ
ทางด้านนู้นก็คือเช่นเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เรานิการดินหินแร่ที่เมื่อกี้หรือดินแดนแห่งแร่เนี่ยเรามี คิว อาร์ Code ที่นิการดาวเทียมทีออสก็มี คิว อาร์ Code ซึ่งแปะไว้อยู่ทางด้านหน้านิการทางด้านนู้นนะครับ
ค่ะ
นะแต่ด้านนี้นะเป็นไฮไลท์ของเรา
อ๋อ
เพราะว่าด้านนี้
โอ
นิการ
้
เรื่องดาวเทียมทีออสเนี่ยเราได้เอาข้อมูลนะที่ถ่ายมาจากดาวเทียมนะทีออสซึ่งเป็นดาวเทียมที่เราภูมิใจมาก
อืม
เพราะว่าเป็นดาวเทียมนะของประเทศไทยนะเป็นดาวเทียมสำรวจธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติดวงแรกนะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเป็นพื้นฐานของการสร้างมนุษย์สร้างชีวิตสร้างเศรษฐกิจ
ค่ะ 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 อืม
นะของประเทศทีเดียว เราได้นะถ่ายภาพนะเอาภาพนั้นมาซึ่งได้รับความร่วมมือจากองค์การทางด้านภูมิศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยเอาภาพเนี่ยเป็นแผนที่ที่ถ่ายจากดาวเทียมมานี่คือแผนที่นะตรงกรุงเทพนะมองเห็นนะถนนหนทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยมองกล้องใกล้ๆเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดต้องไปไกลๆก็กรุงเทพเลยครับโดยรอบนะเนี่ย้จะเราสังเกตว่าในบริเวณที่ต่างๆเนี่ย
นี่คือทั้งหมด ทั้งหมดของกรุงเทพเลยเหรอคะอาจารย์ โอ ค่ะ
จะมีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะนะเอาเอาที่เอาเริ่มแรกจุดไหนนะเห็นไหมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็เห็นกรุงเทพเนี่ยรอบด้านเลย ไม่รู้ว่าท้องฟ้าจำลองที่เรายืนอยู่เนี่ยมันอยู่ประมาณตรงไหนคะอาจารย์คะ
อยู่ที่ใต้เท้าของน้องแพรว
อยู่แถวๆนี้เหรอคะเนี่ย
น้องแพรวเนี่ยเหยียบเหยียบศูนย์วิทยาศาสตร์เหยียบท้องฟ้าจำลองอยู่เนี่ย
โอ้ อ้าวจริงเหรอคะ อ้าวอ๋อ นี่ไงถนนสุขุมวิท
ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยมาชื่อถนนสุขุมวิทตัวนี้ก็คือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้คือที่เรายืนอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ที่เรายืนอยู่คืออาคารสีขาวเนี่ย
ค่ะ อ๋อ สีขาวๆค่ะ
คือคืออาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยหรือก็อาคารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อื
นะครับนะโดยนี้ก็คือท้องฟ้าจำลอง
ม ค่ะ
นะครับส่วนนี้ก็คือสระว่ายน้ำก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือเป็นของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา
อ๋อ อืม
เป็นนิทรรศการทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ค่ะ
นะครับเนี่ยนี่คือถนนสุขุมวิทยาวตลอดเลย
ก็ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะคะ ก็สามารถมาหาบ้านตัวเองได้ ลองหาดู
ใช่ครับต้องลองหาดูครับ
ค่ะ เพราะว่าเราจะมีชื่อถนนบอกว่าตรงไหนคืออะไรที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่ตรงนี้
อ่าใช่ครับ
นี่เป็นถนนสุขุมวิทจะมีชื่อถนนบอกหมดเลยลองมาหาเล่นๆดูนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ก็จะเจอบ้านของตัวเองหรือเปล่า
อ่าบ้านน้องแพรวอยู่ไหนเนี่ย
เนาะ ของแพรอยู่ประมาณแถวรามคำแหงค่ะอาจารย์คะ
อ๋อก็อยู่ทางนู้นนี่ไหมอ่าโอเคครับ
ใช่ค่ะ แล้วในส่วนของดาวเทียมเนี่ยค่ะมีบทบาทมาช่วยในการ
โอ้โอ้สำคัญมาก
ยังไงบ้างคะอาจารย์ค่ะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าดาวเทียมนี่นะเป็นสิ่งนะที่จะสามารถเจาะลึกนะจนกระทั่งชั้นดินชั้นหินต่างๆนะแต่ละชั้นนะว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะจนกระทั่งสามารถจะวิเคราะห์นะถึงความเหมาะสมของดินหินแร่หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในนั้นนะเพื่อเอาไปใช้ในการทำเกษตรหรือทำอุตสาหกรรมต่างๆ
ค่ะ โอ้ อืม
เช่นตรงพื้นที่อันไหนที่เหมาะปลูก
ค่ะ
พืชผลชนิดไหนเราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้นะจากดาวเทียม นะซึ่งดาวเทียมเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าตรงนั้นน่ะจะมีดินหินแร่อะไรที่เหมาะสมกับพืชเศรษฐกิจแบบไหนอย่างไรบ้าง
อ๋อ เหรอคะ
ใช่แล้วก็ถ้าพื้นดินอันไหนที่จะปลูกขาด
ค่ะ
นะแร่ธาตุอะไรก็ตามก็ยังสามารถที่จะแร่ธาตุไปเสริมเพิ่มเติมในจุดนั้นเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการที่เหมาะกับการเกษตรในชนิดนั้นได้
ค่ะ ค่ะ แล้วดาวเทียมที่เราใช้เนี่ยคือเป็นตัวนี้ด้วยไหมคะที่ออสตัวนี้ไหมคะ
ดาวเทียมทีออสตัวนี้นะจริงๆดาวเทียมมันมีเยอะมาก
ค่ะ
นับไม่ถ้วนเลยนะครับแต่ดาวเทียมทีออสเนี่ยเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรนะดวงแรกของประเทศไทย
อืม เป็นดวงแรกเลย
ที่เราภูมิใจมากซึ่ง
ค่ะ
แต่ขณะนี้ใช้ประโยชน์อย่างมหาศาลทีเดียวเลยนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยทำให้ อะไรกันพลิกฟื้นผืนดินนะต่างๆประเทศไทยนะให้เหมาะสมกับการสร้างเศรษฐกิจ
ค่ะ
สร้างมูลค่านะของผลิตภัณฑ์ต่างๆในยังได้อย่างมหาศาลทีเดียว
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยดาวเทียมในประเทศเรามีประมาณกี่ดวงได้คะอาจารย์
ผมก็คงจะตอบยากนะครับนะว่ามีดาวเทียมกี่ดวงเพราะว่ามันมากจริงนะ
ค่ะ อืม
คือดาวเทียมเนี่ยที่สามารถที่จะส่องดูประเทศไทยเราได้นะมันไม่ใช่ดาวเทียมเฉพาะของประเทศไทย
ค่ะ
แต่ดาวเทียมของอเมริกาของรัสเซียของจีนของประเทศต่างๆเนี่ยที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปนะบนอวกาศเนี่ยมันส่องดูได้ทั้งนั้นเลยครับนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
ฉะนั้นมีมากมายแต่ว่าดาวเทียมแต่ละดาวเทียมนะเขาถูกสร้างมาเพื่อใช้ประโยชน์คนละอย่างคนละแบบกัน
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
นะ ก็อย่างเช่นดาวเทียมทีออนเนี่ยเราใช้สำรวจทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะไม่ได้เป็น
อืม
spy นะไม่ได้เป็นไส้ศึกแล้วไปทำจารกรรมความประเทศไหนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราสำรวจทรัพยากรธรรมชาติเพื่อที่จะเสริมสร้างนะความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สามารถที่จะเจาะลึกหาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ใช่ไหมทที่เป็นแร่ธาตุหรือเป็นน้ำมันนะเป็นปิโตรเลียมนะสำรวจชั้นต่างๆเนี่ยนะเพื่อจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ต่อไปหรือพัฒนาให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
นะ
อืมแล้วดาวเทียมดวงอื่นๆล่ะคะมีตัวไหนที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะอาจารย์
ก็ดาวเทียมก็มีดาวเทียมไทยคมที่เรารู้จักกันดีไงซึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในหลวงก็ทรงพระราชทานชื่อให้ว่าไทยคมใช่ไหมถ้าเป็นความภาคภูมิใจของไทยเราใช่ไหมว่าเป็นดาวเทียมนะที่เป็นของไทยเราแต่ว่าดาวเทียมไทยคมเอาไว้สำหรับในการสื่อสาร
ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่ไหมใช้ไว้ในการสื่อสารในการที่จะส่งสัญญาณ
ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์นะคือคลื่นวิทยุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกเนี้ย
ความจริงเนี่ยดาวเทียมก็มีส่วนในส่วนช่วยในชีวิตเราค่อนข้างเยอะนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการที่เราเดินทางไปไหนเราก็ใช้พวก
อืม
Google Map Google Earth ต่างๆอันนี้ก็มาจากดาวเทียมเหมือนกันถูกต้องไหมคะอาจารย์
อื ม ถูกต้องครับ นะถูกต้องเลยครับเพราะว่าความสำคัญเนี่ยของดาวเทียมเนี่ยมันอยู่บนฟ้าใช่ไหมมันสามารถจะเห็นได้ทั่วโลกนะนะในโซนโซนหนึ่ง
นี่ ค่ะ ค่ะ อืม
นะคือดาวเทียมเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสามดวงที่จะสามารถจะดูได้รอบโลกเลยใช่ไหมเชื่อมโยงกันเนี่ยจนกระทั่งสามารถทำให้เราเนี่ยสื่อสารระหว่างกันและกันได้อย่างรวดเร็วผ่านดาวเทียมครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมนี่แหละค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่เอามาช่วยในชีวิตเราให้การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายและก็ง่ายขึ้นรับรองว่าไม่หลงอย่างแน่นอนถ้าเกิดจะหลงก็อยู่ที่สัญญาณโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณอุปกรณ์ที่เราใช้อาจจะขาดหายไปบ้างนะคะ
อ่า ใช่ครับ นั่นแหละ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตไปตามหาบ้านตัวเองก่อนแล้วค่ะนะ
โอ้ดีครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ่าเดี๋ยวให้น้องแพรลองหาดูให้เจอนะถ้าหาไม่เจอห้ามกลับบ้านนะครับ
ถนนรามคำแหง โอ้ เดี๋ยวต้องช่วยกันหาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ให้อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตลอดไปเลยครับ
ถนนรามคำแหงนี่ตรงไหนคะอาจารย์อ๋อนี่ลาดพร้าว
<laughs> เจอไหมครับ
ลาดพร้าวอยู่นี่
อ่า
นี่รามคำแหงอยู่นี่ค่ะราชมังคลาตรงนี้นะคะ
อ่าใช่ราชมังคลากีฬาสถานใช่ไหม
เดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะ
เจอแล้วยัง
ยังเลยค่ะอาจารย์สงสัยไม่ได้กลับบ้านแน่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่เจอไม่ต้องกลับบ้านแล้วดีไหม <laughs> ให้มานอนที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม